เก็บนิ้วพร้อมเลยเพิ่ม2เพิ่ม7ไม่พอนะไม่พอ เพิ่ม5เซต0ตอบ
15
เก่งมากครับข้อต่อไปพร้อมเพิ่ม8ลด3ลด3ปัดลงใช้นิ้วอะไรครับขออีกหนึ่งรอบนะลด3เพิ่ม2เพิ่ม8ไม่พอครับเพิ่ม8ไม่พอหาเพื่อนเจอหักเซต0ตอบ
15
เก่งมากข้อต่อไปพร้อมนิ้วแตะไว้ที่จุดกลางๆเตรียมตัว จุดกลางๆคือตรงนี้1 2 1 5 8 8 3เซต0ตอบ ตอบเท่าไหร่ครับ
28
เก่งมากครับให้ไฟหน่อยเยี่ยมเลย